การดำเนินงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่ง ด้านภาวะโภชนาการ นักเรียนได้รับอาหารเสริมนม ซึ่งสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนตำบลถ้ำเจริญ อย่างเพียงพอ ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และนักเรียนมีการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงภาคเรียนละหนึ่งครั้ง ผลการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง น้ำหนักตามเกณฑ์อายุชั้นอนุบาลสอง ถึงอนุบาลสาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด สามสิบหก คน น้อยกว่าเกณฑ์ สี่ คน คิดเป็นร้อยละสิบเอ็ด ค่อนข้างน้อย เก้า คน คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้า ตามเกณฑ์ ยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละหกสิบเอ็ด ค่อนข้างมาก หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละสาม สอง ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงอนุบาลสาม จำนวน สามสิบหก คน เตี้ย สิบ คน คิดเป็นร้อยละยี่สิบแปด ค่อนข้างเตี้ย เก้า คน คิดเป็นร้อยละยี่สิบห้า ตามเกณฑ์ สิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละสี่สิบเจ็ด สาม น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงอนุบาลสาม จำนวน สามสิบหก คน ผอม สาม คน คิดเป็นร้อยละแปด ค่อนข้างน้อย หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละสาม สมส่วน สามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละแปดสิบหก ท้วม หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละสามจุดศูนย์ ภาวะโภชนาการของนักเรียนระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ เตี้ย สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละเจ็ดจุดเก้าห้า ค่อนข้างเตี้ย หก คน คิดเป็นร้อยละสามจุดเก้าเจ็ด ตามเกณฑ์ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละแปดสิบจุดเจ็ดเก้า ค่อนข้างสูง เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละสี่จุดหกสี่ สูง สี่ คน คิดเป็นร้อยละสองจุดหกห้า ภาวะโภชนาการ น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน ผอม จำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดเก้าหก ค่อนข้างผอม จำนวน สิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดจุดสองแปด สมส่วน จำนวน หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่แปด ท้วม จำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดหกห้า เริ่มอ้วน จำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดหกห้า อ้วน จำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ สามจุดเก้าแปด ภาวะโภชนาการของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุ จำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสาม คน เตี้ย จำนวน หนึ่ง คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งจุดสามเจ็ด ตามเกณฑ์ หกสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดห้าหก ค่อนข้างสูง สอง คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดเจ็ดสี่ สูง เก้า คน คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดสามสาม น้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่สาม จำนวนนักเรียนทั้งหมด เจ็ดสิบสาม คน ผอม จำนวน สี่ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าจุดสี่แปด ค่อนข้างผอม จำนวน หก คน คิดเป็นร้อยละ แปดจุดสองสอง สมส่วน จำนวน สี่สิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม ท้วม จำนวน สอง คน คิดเป็นร้อยละ สองจุดเจ็ดห้า เริ่มอ้วน จำนวน ห้า คน คิดเป็นร้อยละ หกจุดแปดสี่ อ้วน จำนวน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละ เก้าจุดห้าแปด ด้านที่สอง กิจกรรมทางกาย โรงเรียนได้มีการทดสอบสมรรถภาพทางด้านร่างกาย เป็นประจำทุกภาคเรียน อาทิเช่น การงอตัว การวิ่งระยะไกล การกระโดดไกล การวิ่งเก็บของ เป็นต้น นอกจากนี้ยังได้นำนักเรียนที่มีภาวะทุพโภชนาการ นำมาแก้ไขเบื้องต้น เช่น นักเรียนอ้วน มีกิจกรรมออกกำลังกายหลังเลิกเรียน นักเรียนผอม ใช้ยาเม็ดเสริมธาตุเหล็ก และอาหารเสริมนมเพิ่มเติม ด้านที่สาม ด้านทันตสุขภาพ โรงเรียนมีการตรวจสุขภาพฟันในนักเรียน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เป็นประจำทุกภาคเรียน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลถ้ำเจริญ และโรงพยาบาลโซ่พิสัย เป็นอย่างดี นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีกิจกรรมแปรงฟัน ฟันสะอาด ปากสวยงาม โดยเน้นการแปรงฟันตอนพักเที่ยง ในระดับชั้นอนุบาล ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นประจำทุกวัน ด้านที่สี่ ด้านสุขวิทยาส่วนบุคคล โรงเรียนมีการดำเนินการส่งเสริมกิจกรรมการดูแลสุขภาพร่างกาย ของผู้เรียน โดยการตรวจฟัน ตรวจเหา ตรวจเล็บ ก่อนเข้าห้องเรียนทุกวัน และการตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถ้ำเจริญ มีการสนับสนุนยาฆ่าเหา ให้กับนักเรียนทุกภาคเรียน และการอบรมหน้าเสาธง เรื่องการดูแลสุขภาพทางด้านร่างกายของนักเรียนทุกวัน ด้านที่ห้า ด้านสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดระบบน้ำดื่มน้ำใช้ โดยประปาจากอำเภอโพนพิสัย ได้เข้ามาวางแผนฝังระบบน้ำดื่มน้ำใช้ นอกจากนี้ สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลถ้ำเจริญ ได้นำน้ำดื่มน้ำใช้ ไปตรวจหาสารปนเปื้อน ผลปรากฏว่ามีความปลอดภัย สามารถใช้ดื่มและอุปโภคได้ นอกจากนี้ โรงเรียนยังมีการดูแลสภาพภายในโรงเรียน ให้สะอาด สวยงาม มีความปลอดภัย สามารถจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น